สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันหนึ่งคลิปนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ของงวดที่แล้วนะครับกับผลรางวัลที่ออก หกห้า สูตรนี้งวดที่แล้วลงเทียบชนไว้นะครับกับอีกหนึ่งสูตรชนกันที่เลขสี่กับเลขสองนะครับแต่ผลปรากฏว่า สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้ยังเข้ามานะครับเข้ามา เลขห้านะครับหลักหน่วยล่าง เข้ามาที่เลขห้าตัวชนก็เลยผิดนะครับ ส่วนสูตรนี้เข้ามาเราก็เอามาตามต่อนะครับกับสูตรที่เข้า สถิตินะครับสถิติที่เข้ามาทั้งหมดก็จากงวดที่ออกหกสี่นะครับอันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะครับ แต่งวดแรกที่ลงนะครับก็คืองวดหนึ่งเมษายนนะครับแล้วก็สิบหกเมษายนสองพฤษภา สามงวดล่าสุดนะครับที่ลงไว้นะครับที่เราเห็นผลงานจริงๆแต่ว่าก็เป็นตัวเลขหกตัวนะครับก็เยอะนะครับหกตัวนี้ก็ถือว่าเยอะ แต่เราก็มาวัดดวงวัดใจเอากับสูตรเทียบชนเอานะครับว่า ตัว ที่ชนนะครับจะมาไหมนะครับสูตรที่เอามาชนจะไปต่อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราลองมา พิจารณาดูนะครับกับสองสูตรนี้ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาดูสูตรเราก็ดูคำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น ตัวแรกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับก็คือเลขศูนย์ หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขเก้า สอง หก เก้านะครับแล้วก็ หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับ หนึ่ง แปด เจ็ด บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ ลบสองนะครับก็จะเหลือสี่ สี่บวกห้านะครับตัวนี้บวกห้าก็จะเป็นเก้านะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บวกสามเป็นสิบสอง บวกสามนะครับเป็นห้า บวกสามเป็น แปดนะครับ หก สี่ เก้า สอง ห้า แปด สิบหก พค หก หกนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้ จะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับเป็น สูตรหลักหน่วยล่าง เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชนนะครับ สูตรที่สองเอามาเทียบชนจากงวดที่ออก เก้าสองนะครับเก้าสอง งวดแรกนะครับ แปดบวกหกนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดได้เลขแปดนะครับสูตรนี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง จากผลรางวัลที่ออกเก้าสองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสอง บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกแปด ศูนย์ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ จากผลรางวัลที่ออกห้า ห้า หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด กับผลรางวัลที่ออกเจ็ด สามนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขสาม ศูนย์บวกสี่บวกสี่ได้แปดนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง กับผลรางวัลที่ออกเก้า เก้านะครับ เราเฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขเก้า งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้สิบนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ กับผลรางวัลที่ออก เจ็ด หนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามได้เลขสาม เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกหก ห้า หลักหน่วยนะครับเลขห้า อันนี้เป็นสถิติของสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ สถิติก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดล่าสุดนะครับเจ็ดงวดติด เดี๋ยวเรามาเทียบชนจากงวดที่ออกเก้าสองนะครับสูตรที่สองเข้ามาจากงวดที่ออกเก้าสอง เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สิบหก อคหกหกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับสูตรนี้ ห้าตัวนะครับเป็นตัวเลขห้าตัว ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็ บวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับสองสูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับในงวดนี้ก็จะมีเลขสี่ เลขห้า เลขหก ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับในงวดนี้ถ้าเรามาดูสถิตินะครับ จากงวดที่ออกเก้าสองนะครับตัวชนนะครับ งวดนี้ก็จะชนกันสี่ตัวนะครับ เลขสองมานะครับ งวดนี้ชนกันสามตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเลขศูนย์ งวดนี้สี่ตัวสาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับห้า ห้า สามตัวนะครับ สาม สี่ เจ็ดนะครับตัวชนเลขสามเข้ามา ชนกันสี่ตัวนะครับแปด เก้า หนึ่ง สองนะครับ ชนกันสี่ตัวศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะครับออกเจ็ด หนึ่ง ชนกันสี่ ห้า หกนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ออกหก ห้านะครับ งวดนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ชนกันที่เลขสี่ เลขห้านะครับเลขหก ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่สิบหกพค หกหกนะครับ เป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบตัวไหนนะครับ แต่ หรือรอดูภาพรวมนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม แต่ถ้าในนี้ถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ